อ่าตรง เอ๊ะอยู่ตรงไหนศีรษะและร่างกายไปดูตรงร่างกายไปดูตรงร่างกายใช่ลองดูขาหน่อยขาซ้ายขาขวาเป็นสีอะไร
โอ้นี่ไง
ไปปรับสี
พี่ไอพี่ไอช่วยหน่อยซื้อไม่เป็นนะทำยังไง พี่คนดู
ไปตรงไปตรงที่ดูชุดเลยครับแล้วก็จิ้มเอาเลยทุกอันเลย
อันนี้เราต้องซื้อเลยใช่ไหมเสื้อตัวนี้ต้องซื้อใช่ไหม
เสื้อต้องซื้อ
ซื้อเลยซื้อเลยเอ่
ซื้อใส่ที่เราซื้อมาให้หมดเลยที่มันมีจุดๆอันนั้นคือเราซื้อมาเห็นไหมตรงปรับแต่งอ่ะ
อ เอา เอา
ใช่ตรงปรับแต่ง
ไหนเราซื้อมามีแค่นี้เองเหรอ
ข้างบนข้างบนใช่แล้ว
อู้ว้าว ทำไมมันไม่น่ารักแบบ พี่ไอพี่ไอนี่หลอกปะเนี่ยหลอก
อ้าวเหมือนสั่งเสื้อผ้าออนไลน์ไงมันก็ต้องมีไม่ตรงปกกันบ้าง
จกตากูชิบหายเลย น้ำตาไหลเลยปะ พี่ไอ อ๋อ
กดสวมก่อน เหมือนจะตายทำไมจะไม่เหมือน
ทำไมอ้วนอ่ะทำไมมันไม่ตัวเล็กอ่ะมันต้องซื้อแขนหรือเปล่าพี่ไอใช่ปะ
ใส่ให้หมดก่อน
หมดแล้วเนี่ยหมดแล้ว
กางเกงทำไมมันเป็นสีนั้นน่ะถอดกางเกงได้ไหม
โอ้ใช่ใช่ต้องโดนใช่ถูก
ในตรงกางเกงขายาวแบบคลาสสิกเห็นไหมตรงขวาสุดเลยขวาสุดขวาสุด ใช่แล้ว
แล้วเอากางเกงออก
นี่ไงให้คุณดูสอนเดี๋ยวให้พี่คุณดูสอน
เอากางเกงออกยังไงครับพี่คนดูครับสอนนะครับเอาเกงออกไงครับเอาขาออกเหรอมันต้องใส่กางเกงขาสั้น
สวัสดีครับ
พี่โดนมาสอนสอนแต่งตัวหน่อยได้หรือปะ
มาเล่นด้วยกันไหม
โอ้ได้เลยได้เลย
ช่วยสอนหน่อยได้ไหมอ่ะมันต้อง
ว่าแต่เกมนี้มันเล่นยังไงอ่ะ
โดดก่อน
อ๋อโอเค
มึงโหลดหรือยัง มึงโหลดหรือยัง
ยัง โหลดแล้วโหลดแล้ว
อ่าตรง เอ๊ะอยู่ตรงไหนศีรษะและร่างกายไปดูตรงร่างกายไปดูตรงร่างกายใช่ลองดูขาหน่อยขาซ้ายขาขวาเป็นสีอะไร
โอ้นี่ไง
ไปปรับสี
เงียบทำไมยาย
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอ้ยทำยังไงดี อุ้ยเกมน่าร้อยหมดแล้ว โครงสร้างนี้เปล่า ไม่จ่ายแล้วอ่ะ แฟชั่นไงไม่รู้จักเหรอพวกแก อืม ปรับสีผิวสีผิวปรับตรงไหนครับ ไม่เคยเรียนนี่ไงสีผิว อ้าว อ้าวได้แล้ว
ว้ายน่ารักน้องก็น้องไม่ตรงปกอยู่ดี
ได้แล้ว
แต่น้องน่ารักอ่ะ
ไม่ใช่ทำไมคอสั้นนะคออยู่ไหน คออยู่ไหนเอ้ยเราต้องไปปรับคอดูป่ะพี่ไอเมื่อกี้ <laughs> นี่แหละ นี่แหละเบิ้มเลย
เดี๋ยวพี่ไอ้ขอเปิด stream แป๊บ
อันนี้แหละเบิ้มเลย โครงสร้างตากี้ไง ตรงไหนนะอ๋อนี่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 อ๋อ นี่ไง เอ้า ขาเป็นมัดเลยอยู่กับข้าวต้มเนี่ย มันต้องไปทางไหนครับ อ๋อ นี่คือเราตัวอ้วนไอ้เราตัว อ๋อ นี่ไง อุ้ยนอนน่ารัก อุ้ยโดนหอมแล้วเออน่ารักจังเลย <laughs> นี่ไงลงไปแล้ว หมดแล้วเหรอ เอ้า เอ้าเก่งหาย กดผิดจะทำไงอะ หัวเลยหัวล้อก็ปวดหัวแล้วไม่ไหวแล้ว
รองเท้าหายไปไหนอะ
รองเท้าหายครับ
เมื่อกี้ยังใส่อยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้เบอร์ไปกดอะไรไม่รู้ขาบักใหญ่เลย อืม ขาปกติแล้วน่ารักจังเลย แล้วทำไงต่อฮะ
ไปซื้อคอยาวไหม จะได้คอไม่สั้น
ทำไมมันดูแปลกๆวะ
ไปซื้อคอยาวไปซื้อคอยาว
พี่ไอ้ดูหนูดิเอ้ยมันน่ารักอยู่นะจำเป็นเล่นไป
อุ้ยน่ารักมากเลยใช่แล้
เอ้ยดูดาวพี่ผิวน่ารักที่สุดเลย
ว
อ้าวน่ารักจังวะ เอามันก็น่าเอาไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้อีกตัวนึงอีกตัวนึงนี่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 
คออ่ะไม่ใช่เหรอ ตัวนี้ตัวนี้มันมีคอไหม
เหมือนยังมีเขามีคอ
ต้องซื้อคอ
เขามีคอเล็กๆด้วย
นี่ไงต้องซื้อนี่ไงชิบิดอเกิล
ทำไมหน้าหนูมันไม่เป็นรูปตัววีเหมือนเขาจะเพิ่มอ้วนเหรอจะจะจะเพิ่มอ้วนใช่ไหมอ่ะ
แต่น่ารักนะหน้าอ้วนมันน่ารักกว่าหน้าหน้าหอมแก้มไง
หนู หนูอ้วนอ่ะด้วย
จะได้มีสาวๆมาหอมแก้มเยอะ
ทำไมทำไมสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะดูเด็ เดี๋ยวเราซื้ออะไรนะนี่ไงคอเออนี่ก็ได้เอานี่ก็ได้ซื้อได้ซื้อเลย ตกลง ตกลง
ๆได้เลย
เข้าร่วม โอ
ใช่แล้วเข้ามาเลย
้
เดี๋ยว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 รอด้วย
สวัสดี นี่ไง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 
อุ๊ยน่ารักจัง
อุ้ย เดินไปดูมาเมื่อกี้พี่พลอยสนใจหรือเปล่าคะพี่พลอยเดินมาเลยซื้อเลยซื้อเลย
พี่พลอยดูนอน
ไม่ต้องแต่งเยอะซื้อเลย
นี่นี่นี่อาชุดนี้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเริ่มมา
พี่ไอ้น่ารักจังวะ
น่ารักไหมตัวนี้น่ารักเนาะ
พี่พลอยไปไหนแล้ว
ยังไม่มีเงินอันนี้ห้าร้อยโลอ่ะ
พี่พลอยดูนอนพี่พลอยดูนอนดูนอนดินอนนี่นอน
ไหน อุ๊ย
น่ารักไหม
ตัวเล็กเนี่ย
ตะมุตะมิจุง
น่ารักอะว่ะ
น่าอุ้มอ่ะ
มาพี่พี่พี่โทษโอ้โหพี่พลอยมาดู มาดูไอ้คนนี้ดิพี่พี่ไอ้พี่พลอยมาดูดิเรามาแต่ง
ไหนอ่ะ แล้วทำไมแขนมันใหญ่ข้างเดียวอ่ะเราไปทำอะไรทำไมแขนมันโตข้างเดียว
เป็นเปรตหรือเปล่าเนี่ยเปรตวัดสุทัศน์หรือเปล่าเนี่ย
ทำไมแขนโตข้างเดียวอ่ะเอาไปทำอะไรมาบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
ไปแต่งไปเลือกมาตัวหนึ่งถ่ายรูปก่อนเร็วๆเอ้ยพี่พลอยน่ารักว่ะ
อ๋อ อันนี้แขนมันเป็นโปลิโอข้างหนึ่งครับ
อ๋ออ่ะเดี๋ยวกลับกลับร่างก่อน
พี่ไอมาเป็นพี่ไอมาเป็นสปอนเซอร์แต่งตัวหน่อยได้หรือเปล่าเนี่ยพี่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 ตัวไปยืนข้างหลังเบิ้มพี่ตัวไปยืนข้างหลังเบิ้ม
ทำไมพี่โค้ชเขาแขนใหญ่ข้างเดียวเขาออกกำลัง
โอเค
คอม
กายข้างเดียวใช่ไหม
<laughs> มึงไปฉีดแขนมาใช่ไหม
ใช่ ออกกำลังกายข้างเดียวไง ปกติยกดัมบ์เบลแค่ข้างเดียว
โอเคไหมกดถ่ายยังไงพี่ไอซ์เราเอาพวกนี้ออกยังไงอ่ะเนี่ยน่ะน่ะตัวหนังสือพวกเนี้ย
เอาออกไม่เป็นเหมือนกัน
<laughs> สภาพ <laughs> สงสัยพี่ใช้งานหนักอ้าวพี่โทษมึงใช้แขนหนักข้างนึงมึงทำอะไรมึงพูดสิ
ใช่แล้วไป งั้นเดี๋ยว
อะฮะ
สตรีมบินนะมึง
โอเคเดี๋ยว